เราเข้าไปที่กดปุ่มเมนูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปลี่ยนหน้าเพจที่ F4 นะคะ กดที่ F1 นะคะ โปรแกรม แล้วก็กดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะที่ F4 ค่ะ โปรแกรม AREA นะคะจุดที่ F1 ค่ะ กดที่ F1 ค่ะ สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะจะมาแนะนำโปรแกรม AREA นะคะ การหาค่าพื้นที่นะคะ ซึ่งกล้องที่เรานำมาในวันนี้ค่ะก็จะเป็นกล้องยี่ห้อ TOPCON นะคะ รุ่น GPT-102R ค่ะ มือ 2 ค่ะ จะเป็นแบบไหนไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราตั้งค่าตัวเครื่องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ ส่วนสำหรับโปรแกรม AREA นะคะ ให้เราเข้าไปที่กดปุ่มเมนูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เปลี่ยนหน้าเพจที่ F4 นะคะ กดที่ F1 นะคะ โปรแกรม แล้วก็กดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะที่ F4 ค่ะ โปรแกรม AREA นะคะจุดที่ F1 ค่ะ กดที่ F1 ค่ะ ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ F1 นะคะก็คือปลายงานจากตัวเครื่องนะคะ ส่วน F2 นะคะจะเป็นณจุดหน้างานเลยค่ะ ให้เรากดที่ F2 นะคะ F2 ค่ะ ค่ะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่ 1 ที่เราต้องการตรวจวัดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดที่แมสค่ะ ค่ะ เมื่อตัวกล้องทำการตรวจวัดเสร็จนะคะ จะขึ้นจุดที่ 1 ให้เราแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะหมุนตัวกล้องไปยังจุดที่ 2 ที่เราต้องการตรวจวัดค่ะ ค่ะ เมื่อเราเล็งไปยังจุดที่ 2 นะคะ ให้เรากด F ตรวจวัดค่ะ F1 ค่ะ ค่ะ แล้วก็เล็งไปยังจุดที่ 3 ค่ะ แล้วก็กดวัดค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม AREA นะคะ ต้องทำอย่างน้อย 3 จุดขึ้นไปนะคะ กรณีที่เราต้องการไปยิงไปยังจุดที่ 4 นะคะ ให้เราหมุนตัวกล้องเล็งไปยังจุดที่ 4 ค่ะ แล้วก็กดวัดค่ะ ค่าตัวกล้องนะคะก็จะโชว์ให้เราทั้ง 4 จุดแบบนี้ค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับโปรแกรม AREA ค่ะ ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการใช้งานโปรแกรม AREA นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสินค้าสามารถแวะชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มน้ำมันคาเทคนะคะรังสิตคลอง2จังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือโชว์รูมพีนัมเบอร์วันนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ